สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับพวกเราทรงพิเศษ
Songpiset Channel
Channel วันนี้เป็น อี พี ที่เจ็ด
เจ็ดค่ะ
แล้วนะคะ ก็วงนี้เป็นวงที่มีสมาชิกเยอะอีกแล้ว
ใช่
เออ
เป็นวงในใจดิฉันเองค่ะ
อ่า
วงอะไรคะพี่แบม
วง The Boyz
The Boyz ในที่สุดก็ถึงเวลาของ The Boyz เป็นซิงเกิลอัลบั้มอันที่ซิงเกิลที่สามนะคะ ต่อจากเอ่อน้องบูมบูม แล้วก็ comeback ต่อจากน้องติวไลท์ค่ะ ก็
อืม
ก็เป็นซิงเกิลสุดท้ายของ Caker Entertainment ค่ะก็
โอเค
ก่อนก่อนที่จะไปรวบรวมกับ เค เอ็ม Entertainment ของวงวิกตันของ อี พิงอะไรค่ะ อย่างนี้ก็ขอบคุณที่ดูแล The Boyz มาตลอด สี่ ปี แล้วก็เป็นโรงงานขายการ์ดให้เรามาตลอด ก็ลาก่อนนะคะ Caker ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะสำหรับ The Boyz นะคะ เข้ามาในชื่อเพลงอะไรคะพี่เมย์
Maverick ค่ะ
อ่า ก็คือคนนี้นะคะเขาขาย teaser ขายอะไรให้ดิฉันต่างๆนะคะ ดิฉันก็พอจะได้ดู
ใช่ค่ะ
teaser มาบ้างแล้ว เป็นไงรู้สึกว่าเขาเท่ไหม
ใช่ค่ะ เขาเท่มากเลยค่ะ มันเรียกมาจาก Battle Royale ค่ะ แบบเขาเท่มากแบบ
เออ อยากดูเอ็ม วี แล้วไหม
ใช่
เราไปดู เอ็ม วี เลยไหมคะ
ไปดูเลยค่ะ
ไปค่ะ
เริ่มเลย
เห็นว่าเป็น story จากหนังใช่ไหมที่เธอบอก
ใช่ ใช่ค่ะ ถ้า The Boyz ฆ่ากันเอง ใครจะเต้นน้องโจรให้เราฟัง จูยอน
โอ้ ใครเปิดอ่ะ ซอนอู
ซอนอูและเปิดค่ะ อุ้ย เกิดอะไรขึ้น
อู้
อุ้ย
ฉากในตำนาน
นิว คิวกับ โอ
อู้
ย
ผ้าคลุมหัว
โอ้ย นิว เสียงหวานมากค่ะ
อุ้ยฮยอนแจหล่อมาก
ฮยอนแจ หล่อมาก เอริก undercut อ่าเควินเท่มาก
เควิน
โอ้ หนักหน่วงมากค่ะ
อืม
คิว
พี่คิว
คิวเท่มากค่ะ
อืม
อ๋อยองฮุนโดนจับ เฮ้ย พี่ซังยอน เฮ้ย เคียวมิวด้าค่ะ
เอ้ย
จูยอน
เนี่ย
ใช่ใช่ อ๋อ ซันอูกับเควิน
อุ้ย
เฮ้ย เควินเท่มากเลย ฮังนายอน มิโบก <chuckles> พี่ซังยอน เขาเท่มากเลย ฉันทำไงดี อ่าหล่อมากใช่
หล่อมากซอนโอ
จูยอนมาแล้ว โอ้ยเขามีแผลฉันทำไงดี
นี่คือเขาต่อสู้กันแล้วเหรอ้
โอ อ่าพี่ซังยอนปล่อยควัน
เจ๊ขอบเหรอ
อืมเจคอบเจคอบซุ่มอะไรสักอย่าง อุ้ยเจคอบเท่มาก
อืม
อืม
อุ้ย
โอ้ พี่คิวอย่าร้องไห้ได้ไหม
ใครทำพี่คิว
อ่าจูยอน กับฮยอนแจ
เอาละ
เหลือใครคนสุดท้ายอ่าเอริก ใครคือผู้รอด
เอลิกเหรอ
ฮะเอริกเหรอ
เหมือนเอลิกไม่ได้สู้ไหม
ใช่โอ้เอริกรอด
เออ
โอ้โห
ไหนเธอบอกพี่นิวไง
ตอนนั้นในเห็นใน teaser ใน trailer ก็นึกว่าพี่นิว
เออ เออ
ไปดูในทวิตก็เห็นเขาวิเคราะห์ว่าพี่นิว
ไม่แต่นี่อาจจะรอดหมดก็ได้ไหมเพราะว่ามันไม่มีฉากไหนที่แบบใครตายนะ
อืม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 
ใช่ปะเพราะแบบฉากถึงขั้นที่แบบว่าประจันหน้ากันอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่แต่ตอนสุดท้ายก็ก็ก็เป็นเอลิกอะเออก็เลยก็ก็มีความเป็นไปได้ว่าเอลิกน่าจะรอดคนสุดท้าย
ใช่ ค่ะ
เออ
เอริก
แต่ไม่เห็นฉากเอลิกสู้กับใครนะ
อืม อืม
ไหมเท่าที่สังเกต
เอริกอาจจะซุ่มอะไรอย่างงี้ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ
อาจจะซุ่มยิงหรืออะไรอย่างงี้เนาะซุ่มโจมตี
แต่ ใดๆคือพี่คิวฉันร้องไห้ใครทำพี่คิวฉัน
เธอหรือเปล่า
ไม่
หรือแต่ฉันว่าเพลงนี้ซอนอูหล่อนะ
หล่อมากค่ะ
ซอนอูชอบออกมาตอนแบบ
อืม
Maverick
เพลงหนักแน่น
เพลงดี
ใช่หนักแน่นดี
เออท่อนฮุกก็ติดหูดีนะ
ใช่
อืม
The Boyz ทำเพลงหนักแน่นอืม
อืมใดๆก็คือหล่อ
หล่อมากค่ะ
ในที่สุดก็ได้เห็นสักทีหลังจากที่เห็น teaser มาหลายคลิปเหลือเกินที่เธออยากจะเห็น
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
โอเค ก็สำหรับจบแล้วนะคะกับการ reaction เพลง Maverick ของ The Boyz นะคะ
Maverick ของ The Boyz ค่ะ ก็สำหรับใครที่ชอบก็มาเป็น The B กับเราสิคะ
บีกับเราสิคะ
ก็สำหรับดิฉัน ดิฉันภูมิใจในตัว The Boyz มาก เอ่อสำหรับเมนดิฉันทั้งพี่คิวทั้งพี่นิว <laughs> เขาอวยก่อนนะคะ เขาหล่อกันทั้งคู่เลยค่ะ ซึ่งแบบไม่ไหวแล้ว เกิดแก่ดู The Boyz ตายค่ะ
อ๋อ โอเค
<laughs> โอเคค่ะ
โอเคค่ะ ถ้าสำหรับใครนะคะที่ชอบ The Boyz นะคะ ก็ฝากติดตามเพลงของ The Boyz ด้วยนะคะ แล้วก็
ใช่ค่ะ
สำหรับเพลงนี้ก็ถือขึ้นชื่อได้ว่า The Boyz การละคร The Boyz การแสดง
ใช่ The Boyz การแสดง
เออก็ก็เป็นเหมือนมินิซีรีส์ย่อมๆให้เราดูกัน
ใช่ เก่งมาก
เออ สุดท้ายนี้ให้พี่เมย์ปิดค่ะ
ก็ถ้าชอบเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้เรานะคะ
ยังไงวันนี้พวกเราลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ